สวัสดีค่ะ มาพบกันที่ CAR STORY ให้รถเราเล่าเรื่องเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะคะ ว้าวสุดๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Alphard Exclusive Lounge นะคะ รถคันนี้นะคะเป็นโมเดลปี 2018 นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็ตาไฟโปรเจคเตอร์ปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะคะล้อแม็กนะคะจะเป็นล้อแม็กของ Toyota นะคะ มาพร้อมกับยาง Michelin Primacy 4 นะคะ รอบๆตัวรถก็จะไร้ที่ติไร้รอยตำหนิประมาณนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะบอกได้เลยนะคะสำหรับนักธุรกิจนะคะ ผู้บริหารลูกค้าท่านไหนนะคะที่ได้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะเพิ่มความหรูหรายกระดับขึ้นมานะคะ เพราะว่าจำนวนจำกัดเป็น Exclusive เรานะคะ สามารถนั่งได้แค่ 4 ท่านเท่านั้นนะคะ รถของเรารับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็กอไม้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ตากล้องนะคะ พาไปชมออปชันนะคะ ว่าคันนี้มีออปชันอะไรที่แตกต่างจากตัว SC Package บ้างไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและในขณะนี้นะคะเราก็อยู่ด้านในของเจ้า Alphard Exclusive เราแล้วนะคะ ด้านในนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะเรานะคะ เป็นพรีเมียม Nappa เนาะสามารถนั่งได้ที่ 2 ที่นั่งนะคะ ด้านในนะคะก็จะตกแต่งด้วยลายไม้ Black Bird Eye แบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความหรูหราทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มควบคุม control นะคะ จะเป็นเบาะเสริมนะคะ แล้วก็จะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเคาน์เตอร์ขึ้นมาให้นะคะเดี๋ยวกดให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เอาไว้เขียนงานทำงานหรือไม่ก็ทานข้าวก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นไฟฟ้าแบบนี้เลย นี่นะคะ สำหรับเอาไว้ทำงานก็ได้หรือเขียนงานอาจจะมีประชุมมี meeting ระหว่างเดินทางก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะพี่อม มาเลยค่ะ คันนี้นะคะจะมี partition กั้นนะคะ จะมีปุ่มควบคุม control อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอา partition กั้นขึ้นให้ นี่นะคะ ก็จะมี partition กั้นให้นะคะ เพิ่มความเขาเรียกว่า ความลับ secret นิดนึงค่ะ ก็ลงได้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะมีจอวิทยุ Pioneer ขนาดเล็กอยู่นะคะ ขนาดอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วได้นะคะ แล้วก็จะมีจอทีวีให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แบบนี้เลยจ้า ออปชั่นตัวเราก็จะให้มาค่อนข้างที่จะ หรูหราพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็จะมีพอหลังคาซันรูฟนะคะ ที่มีไฟ ambient light เราหมดที่สามารถปรับเปลี่ยนเฉดสีได้ถึง 16 เฉดสีเลยนะคะเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ลงก่อนนะคะพี่โอม แล้วเราพับเก็บได้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะจะเป็นเบาะเสริมนะคะ ก็จะเป็นเบาะเสริมไฟฟ้านะคะสำหรับ วางกระเป๋าก็ได้ หรือสำหรับผู้โดยสารผู้ติดตามนะคะ ก็คือสามารถนั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ ออปชั่นคันเล้าก็จะให้มาเยอะพอสมควรเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ บอกเลยนะคะว่าที่เราให้ราคาสุดพิเศษนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่ชมมาจาก YouTube ของเรานะคะ เรามีส่วนลดให้ทันที 20,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมออปชันของห้องคนขับดีกว่าค่ะว่ามีอะไรกันบ้างไปชมเลยค่ะ ขณะนี้นะเราก็อยู่ด้านหน้าของห้องคนขับสำหรับคันเล้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ตากล้อง pan มาตรงนี้นิดนึงค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็เป็นไฟปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มีระบบ Hot Steering ให้นะคะ ส่วน Windows Moon Roof Lock นะคะ ก็จะอยู่ฝั่งขวามือของห้องคนขับเนาะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 93,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้ Black Bird Eye นะคะ เพิ่มความหรูหราค่ะ จอวิทยุนะคะ ขนาด 5 นิ้วนะคะ เป็นของ Pioneer ค่ะ บอกได้เลยนะคะ ว่าจอวิทยุเครื่องเสียงของ Pioneer เนี่ยดีมากๆนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มเป่าลมเย็นร้อนของเบาะนะคะ แล้วก็กระจกมองหลังนะคะ มีประตูแผงควบคุม control ประตูซ้ายขวาและฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อมหลังคาซันรูฟให้อีก 1 จุดค่ะสำหรับห้องคนขับค่ะ ออปชันก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ตากล้อง pan รอบๆตัวรถให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าสวยขนาดไหนไปชมเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมคะสำหรับ Executive Lounge โมเดลปี 2018 สี Black Pearl ด้านหลังนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเรามาที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือจะ walk in เข้ามาหาเราก็ได้นะคะที่ CAR STORY นะคะ โชว์รูมของเราเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ